สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะผม ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Big Camera นะครับผม มาทดสอบไมค์ ดี เจ ไอ ทดสอบทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นไมค์ที่ใช้ตัวส่งได้สองตัว โอเคครับ เออเนี่ยมาเจอของจริงแล้ว เอสอา เอสอา อันไหนคือไอ้อะไรแช่แช่อะไร อันนี้คืออะไร
Hi-hat
อ๋อ อันนี้เหรอที่ hi-hat
ใช่
แล้วเนี่ย
อันนี้ฉาบ
อ๋อนั่นฉาบ แล้วก็มีกลองด้วย
อันนี้กระเดื่อง
กระเดื่อง
อันนี้ snare floor tom เรามาดูข้างในดีกว่า
เขาเรียกว่าอะไร
ที่เหยียบ
ที่เหยียบ
ใช่ ที่เหยียบเลย
กระเดื่องเหรอ
ใช่ ที่เหยียบกระเดื่อง
อ๋อ อันนี้ hi-hat อ๋อ ชอบไหม เอาไหม ชุดกลางก็มีครับ
แบบไหน
มีดูได้ที่ไหน ฮะ
ตอนนี้คิดลึก
ลองตีให้ดูหน่อยดิว่าเป็นยังไง อ่ะโชว์ดิ อ๋อ เป็นจริงๆด้วย โชว์ อ๋อ
เมื่อวานนะคะ พายุเข้า น้องก็วางกองไว้ตรงหน้าตรงบ้านครัวสวนผักนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงนะ
เอองุ่นเละเออ
คือ กระจายนะคะ ไม่เป็นรูปทรงของอ่าชุดกองอีกต่อไป เป็นไงบ้างทำพาสปอร์ตเสร็จแล้วเป็นไงบ้าง
รอเขาส่งไปที่ที่อยู่ที่เราให้ไปค่ะแต่ว่าก็ทำไม่นาน
อืม
คิวมันก็เร็วอยู่นะคะหนูว่ามันก็ไม่ได้ถึงแบบมันก็ดีกว่าทำบัตรประชาชนอีกนะ
แล้วเขาพูดเรื่องทรงผมลงอะไรไหม
ไม่ไม่ได้พูด
แต่งหน้า
ใช้ปิ่นอะไรอย่างเงี้ย ปิ่นก็ยังปักก็ยังอยู่อย่างนี้ป่ะ ต้องออก
ไม่ค่ะถอดแค่แว่นตากับแมส
อ๋อ ถอดแค่แว่นตากับแมส ก็ไม่นานเนาะ แป๊บเดียวเอง ไปนั่งรอคิวอยู่นี่คิดอะไรอยู่นั่นนะ
มีเออมีมีคุณยายคนหนึ่งที่นั่งข้างๆหนูแกบอกว่า นางจะไปประเทศใดนะอ๋อหนูมาทำไว้ค่ะเผื่อหนูได้ไปเที่ยวกันเลย
อ๋อ
แล้วคุณยายเขาจะไปไหน
ไม่รู้แต่คุณยายไม่ได้บอกว่าแกจะไปไหน แกนั่งข้างๆหนูแล้วแกก็ถามไง
อ่าอ่า
นางจะสิไปประเทศใดลูก
เมย์ก็เลยถามน้องระหว่างรอว่ากลัวความสูงไหม น้องก็งงว่าทำไมเหรอคะ ก็เลยถามว่าก็ขึ้นเครื่องบินมันสูงไง
เออ
กลัวไหม
กลัว
อ่าแล้วบอกว่าชอบเครื่องบิน
กลัวอยู่กลัวแต่ชอบ
แล้วก็ไม่ต้องมองที่หน้าต่าง
กลัว แต่แต่ชอบมอง <laughs> ชอบแบบบรรยากาศไงเผื่อได้เก็บภาพ
เดี๋ยวก็ได้เจอเดี๋ยวก็ได้เจอไปสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY สตอรี่ ผมตอนนี้พาคุณเมย์มาอยู่ที่ร้านแว่นตา
เหมือนจะตามพี่เน่งไปติดๆ
เกิดอะไรขึ้นเมย์
ก็คือว่าเมย์เหมือนเหมือนมีอาการเขาเรียกว่าคือเมย์ตัดต่อทุกวันใช่ไหมคะ ตัดต่อคลิปหนึ่งอ่ะใช้เวลาประมาณเกินหนึ่งชั่วโมงแล้วทีนี้ว่า เริ่มมีความรู้สึกว่าบางวันปวดหัวไมเกรน ในช่วงที่แสง แสงจ้าทั้งแสงคอมแล้วก็บางทีแสงแดดเวลานอนอะไรเงี้ยต้องเอาผ้าปิดตาให้ให้มันมืดสนิทอาการปวดหัวถึงจะหายอะไรเงี้ยก็เลยบอกพี่เหน่งว่า อาจจะต้องใช้แว่นที่มันมีการกรองแสง เพื่อช่วยสายตาเราอะค่ะ
อืม
ก็เลยมาร้านแว่นซึ่งร้านแว่นร้านเนี้ยเป็นร้านที่เหมือนกับเท่าที่อ่านคือ อ่าคอนเซปต์เขาเหมือนประเทศญี่ปุ่น ก็เลยเหมือนกับว่าชอบสไตล์แว่นของเขาแล้วก็ แต่ก่อนตอนเด็กเคยไปวัดค่าสายตาอยู่นะคะ ก็สั้นสั้นน้อยมาก ก็เลยไม่ได้ใส่แว่นแต่คือรู้สึกว่าแว่นอ่ะมันหนักสำหรับเรามากเราไม่ชอบใส่แว่นแม้แต่แว่นกันแดดใส่ไปนานๆก็จะต้องถอดออกเพราะว่ารู้สึกว่ามันหนักนะคะไม่ชิน แล้วทีนี้ว่าเมื่อกี้ก็เลยได้เลือก แบบของแว่นแล้วแล้วก็วัดค่าสายตาออกมาได้ที่สายตาสั้นหนึ่งร้อย
อืมก็
ใช่แล้วทีนี้เขาก็ให้เอาแว่นแว่นที่เขาทดลองก่อนนะก่อนจะใส่เลนส์จริงอะค่ะให้เรามาใส่แล้วก็มองรู้สึกว่าโลกมันชัดขึ้นมาก เดี๋ยวมองไว้ที่ร้านกาแฟที่ชะมดอย่างเงี้ยรู้สึกว่าภาพมันชัดมากเลยค่ะแต่ว่าพอเดินแล้วมันรู้สึกแบบ มันเหมือนมันโฟกัสไม่ทันเวลาเราหันซ้ายหันขวาเขาก็เลยปรับลดเป็นเจ็ดสิบห้าให้ก็รู้สึกเบา
ดีขึ้นนิดนึง
ดีขึ้นแต่ว่ามันไม่ชัดไม่ชัดเท่าหนึ่งร้อย คือแบรนด์นี้นะคะเขาจะมีเขาเรียกว่า หนึ่งที่เมย์ลองก็คือมันจะมีน้ำหนักที่มันเบาไม่ได้มันจะมีทั้งบีบแล้วก็ไม่บีบก็คือเข้าเข้ากับรูปหน้าของคนนะคะ อันไหนที่มันมันเข้ายากก็อาจจะไม่ใช่รูปหน้าของเราเราก็จะเลือกอันที่แบบใส่แล้วมันพอดี
ลองเลยลองเลย
เพราะว่าเมย์จะถ้าลักษณะที่คล้ายๆที่เมย์เอาไปนะคะ จะเป็นตัวกรอบประมาณแปดเหลี่ยมอะ
อืม
จะเป็นสีขาว อืมแต่ไม่น่าจะใช่อันนี้หรอก น่าจะไปตรงนู้นแต่อยากจะลองให้ดู จะประมาณนี้ ชีวิตเหมือนอายุเยอะขึ้นต้องใส่แว่น
มีตัวตัดแสงไหมเนาะพี่เหรอ
ใช่เพิ่ม
มี
ก็คือกรอบจะไม่รวมกับราคาตาแสงของหนูเอาตรงนู้นมั้ง ลิลลี่เบลอะไรสักอย่างแบรนด์สำหรับสาววัยแรกรุ่นเอ๊ะไม่ใช่แล้ว อ๋อลักษณะลักษณะที่เมย์เอาไปนะคะ จะเป็นแปดเหลี่ยมแบบนี้ นี่จะเป็นแปดเหลี่ยมประมาณเนี้ย
อืม
ใส่แล้วรู้สึกว่า อย่างอันเนี้ย จะคับสำหรับหน้าเมย์นะคะแต่ว่าไอ้ที่เมย์เลือกมันจะไม่คับ แต่อันนี้จะลองให้ดูเฉยๆก็จะเป็นอย่างนี้ จะคล้ายๆแบบนี้ค่ะ
เหมือนได้มุกเลย
<laughs>
โง่ไปเลย
ก็จะประมาณนี้
เอาแบบนี้
สวยอยู่นะพี่หนึ่งขอซื้ออีกอันหนึ่งได้ไหม
ก็
อีกอีกสองพัน
เรื่องปากแตก
มันก็เป็นแบบว่ากระแสแดดแบบนี้
ก็ได้ ลงตัวอย่างนี้
หรือว่าสีขาว อันนี้แน่นมาก ได้ไว้แล้วนะคะอันนี้ใสมากเลยอ่ะ อืม ชัดขึ้นทันที เหมือนทอไม่ใส่แล้วมันเหมือนมีมีฝุ่นละออง ใส่เข้าไปแล้วมันชัด เป็นไงพี่เด่ง
สวย
โอเคเลย ปกติหนูไม่ได้ใส่เดินหรอกใส่แต่ทำงาน
ก็ใส่ตอนเออตัดต่อคลิปนั่นแหละ
เดี๋ยวลองลอง ลองเทียบกับ กับมือถือ อืมก็ได้อยู่นะ
ลุกใหม่เป็นไงบ้างแว่นดีขึ้นไหม
รู้สึกว่า โลกมันเปลี่ยนมากเลยอะ
สวยเลยเหรอ
รู้สึกว่าป้ายอะมันชัดขึ้น มันชัดแบบชัดมากเลยอะแสดงว่าสายตาสั้นมานาน หลังจากที่เมย์กินอ่าลงมากินข้าวนะคะพี่เหน่งก็ได้อะไรสักอย่างหนึ่งมาด้วย
แล้วก็ เอาแว่นตาเมย์ไปล่อนะครับผม ให้เมย์ซื้อแว่นตานะครับผมหมดไปเกือบหมื่นครับแว่นตา ก็เลยแลกแลกเปลี่ยนกัน
ไม่ถึง แค่หกพันเอง
แว่นตาหกพันนะครับ ก็เลยมา ไปถอย ไม้นะครับผมไม้ตัวนี้ นี่ไม้ไม้ไม้ เป็นไม้ที่เอาไว้สำหรับ เวลาทำคลิป คือเคยซื้อแล้วแหละแต่ว่าตัวเก่าเนี่ยมัน มันมันมีสายมีอะไรยุ่งยากหลายอย่าง แล้วก็ความสะดวกในการใช้งานมันก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากหน่อย ก็เลยพักการใช้ไปไปช่วงหนึ่ง แต่เดี๋ยวนี้เขามีนวัตกรรมใหม่นะครับ กล่องเล็กลงสองเท่าอันเก่าเนี่ยจะใหญ่กว่านี้สองเท่า อันนี้เล็กลงน่าจะสามเท่าด้วยซ้ำ เป็นไมค์ไร้สายนะครับ เฮ้ยไม่ใช่สามสามเท่าดิสี่เท่า เล็กลงสี่เท่านะครับอันเก่าเนี่ยประมาณประมาณนี้ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะว่าสิ่งที่ได้มาเนี่ยคืออะไร เป็นไมค์นะครับผมไร้สาย นี่นะครับ เป็นไมค์ไร้สาย อันนี้จะสำหรับอีกคนนึง อันนี้ก็อีกคนนึง
เมื่อกี้เมย์ไปซื้ออ่าขนมปังของ Bread Talk นะคะ ก็จะมีครัวซอง
ขนมปัง อืม
ลาวาทุกอย่าง
ลาวา
มันจะเหมือนครัวซองธรรมดาไหมเอ้ยมีมีการฉีด
ซื้อจากที่ไหนอ่ะ อ๋อ
ฉีดไส้เข้าไปข้างใน
อร่อยไหม
ลองชิมดู หนูยังกินไม่ถึงไส้มันเลย
อ่า <laughs> อ่าอ่า แล้วน้องๆเขาไปไหนบ้างเนี่ย
บอกแล้วว่าให้มารอกันที่นี่
บอกให้มารอที่นี่แต่ว่ายังไม่มา
อืม อืม
คิดว่าเดี๋ยวอีกแป๊บนึงน่าจะมา
ยังเพราะว่าอยู่ตั้งชั้นห้า
อ๋ออาจจะ
เมื่อกี้มีเรื่องตลกจะเล่าให้ฟัง
ว่าไงบ้าง
เดินลงมาจาก อ่า บันไดเลื่อนใช่ไหมทีเนี้ยมีร้านหนึ่ง
อืม
ร้านถ่ายพรีเวดดิ้ง
อ่า
เขาก็จะมีกรอบตั้งแล้วเขาก็ดึงมือหนูไป
อืม
ดึงมือไปแล้วก็ ถามหนูว่า คุณพี่แต่งงานหรือยังคะก็บอกว่า
อืม
อ๋อแต่งแล้วค่ะ
อืม
มีแผนจะถ่ายรูปพรีเวดดิ้งไหมบอกว่า
อ่าฮะ
ไม่มีไม่มีค่ะ เขาบอกว่าถ่ายอีกรอบไหมคะ
ไปอีกรอบ
ถ่ายอีกรอบไหมคะพรีเวดดิ้ง
อืม
ก็เลยบอกว่าอ๋อ รีบไงเมย์รีบหิวไงเมย์ก็เลยบอกว่าอ๋ออย่าอย่าแล้ว
อืม อย่าแล้ว
<laughs> อย่าแล้วบอกว่าอ๋ออย่าแล้วไม่ไม่ถ่ายแล้วค่ะเขาบอกว่าอุ้ยเขาก็เงียบไปเขาบอกอุ้ย ผัวพี่ไปมีผัวใหม่เหรอคะ
<laughs>
<laughs> ก็เลยบอกว่าก็เลยขำ
ทำไมเขาทักไงผัวพี่ไปมีผัวใหม่แล้ว
ผัวพี่ไปมีผัวใหม่เหรอคะ คือหย่ากันไงคือผัวพี่อ่ะเป็นเกย์ใช่ไหมอะไรอย่างนี้เอา
อ๋อ
ไปมีผัวใหม่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เขาก็ขำมาแหละก็เลยบอกว่า หนูก็เลยบอกว่า เขาเลยบอกว่าเนี่ยมีญาติแบบถามตรงๆว่ามีญาติอยากจะถ่ายไหมหรือว่ายังไงนะหนูจะได้ให้รายละเอียด
อ่า
เมย์ก็เลยบอกไว้ว่า ไม่มีจริงๆค่ะ
อืม
เขาเลยบอกโอเคค่ะขอบคุณค่ะเลย
อืม
อืมอร่อยดีอะ
ทดสอบไมค์นะครับผมทดสอบ
ไส้ลาวาเค้กเอ้ยไส้ลาวาในครัวซอง
หืม ไม่มีหูฟังไหม
เหมือนมันปวดปวดข้างหลังหูอ่ะเป็นเป็นเหมือนกันปะใส่วันแรกๆอะ
มัน มันยังไม่ชิน
แต่พอออกแล้วมันก็หายปวด
อืม
อืม
โอ้มี เออ โอ้โห
จำแทบไม่ได้
อันนี้คืออะไรไปซอยเหรอ
นี่
ไม่ค่ะไปสัก
อืม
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 อ่ะนั่งนั่งนั่งก่อน
ซื้อเสื้อใหม่ค่ะผมเสร็จก็มาเปลี่ยนเลย
เออ
อืม
พี่ก็กางเกงใหม่ก็เปลี่ยนเลย
พี่ก็แว่นใหม่ใส่เลย
ใส่เลย
ผมไม่มีอะไรใหม่
เออเอสอาร์อะไรโอ
ผ้มมีแก้วใหม่
มีแก้วใหม่
จะบอกให้แก้ที่เท่าไหร่ของวันนี้
แก้วที่สี่
วันที่สี่ของวันแล้วเนี่ย
เออ
วันนี้เราก็มาพักผ่อนนะครับผม
ผมไปหาที่ชาร์จแบต
คลายร้อน
รอเอสอาร์เล่นของเล่นด้วยชาร์จแบต
ชัดมาก พี่เด่งจะซื้อใหม่เหรอแว่น
อันนี้สองร้อยเก้าสิบบาท
ที่ไหน
ก็ร้านไอ้
ผมอยากได้แว่นดำแว่นดำ
บี เอส ทู
สามร้อยห้าสิบ
อ๋อบี
บี ทูเอส
ทู เอส
สามร้อยห้าสิบแว่นดำอยู่ร้านเดียวกัน
เปลี่ยนโฉมใหม่ทุกคนนะผมไม่ว่าจะเป็น น้องมุกเปลี่ยนโฉมใหม่
ถ้าถ้าเอาอันนี้ขึ้นมันจะเหมือนแบบเมียฝรั่งไปนิดนึง
เอ้ย
เอ้ย
เอาเอาหน้ากากออกนี้
เฮ้ยอันนี้อันนี้วางแผนมาทำให้พี่พามาทำพาสปอร์ตป่ะเนี่ย
หน้ากากออกแป๊บนึง โอ้โห อ๋อพี่วันนี้น้องเขาทำพาสปอร์ตเสร็จ
เออ
เขาเตรียมวางแผนเรียบร้อยเลย
เขาเขาเขาเลยเปลี่ยนลุคเลยอ่ะ
เปลี่ยนลุคเลย
เป็นเมียฝรั่งเลยอ่ะ
อ่าอันนี้ทั้งอ่า ผมใหม่เสื้อใหม่เพราะว่าวันนี้พาสปอร์ตใหม่ด้วย <laughs> ส่วนเมย์แว่นตาใหม่เมย์บอกว่าเป็นไงบ้างโลกสดใสขึ้นไหม
โลกเปลี่ยนเลยรู้สึกว่าป้ายชัดขอบชัดถ้าไม่ใส่รู้สึกเหมือนมีหมอก
อ่า แล้วก็กล้องของเราก็มีไมค์ตัวใหม่นะครับวันนี้นี่ไมค์ตัวนี้
เราก็จะแก้ปัญหาที่ว่าเราเราถ่ายคลิปในห้องแล้วเสียงมันก้องอะค่ะก็จะใช้ไมค์ตัวเนี้ยแก้ปัญหาแทน เพราะว่าห้องนั้นถ้าเอาตู้อะไรมาลงมันจะดูรกเกินไป
แล้วก็ เอส อาร์ ก็กินสี่แก้วครั้งแรกในชีวิตหรือเปล่า
ไม่
ไม่
ไม่ โอ้โหนี่มุก
เขาเปลี่ยนเสื้อใหม่ด้วยนะ
คือลุคเนี้ยพี่ไม่เคยเห็นนะเมย์ ปกติน้องเขาจะใส่เสื้อแบบว่า
เสื้อวัยรุ่น
เสื้อวัยรุ่นวัยรุ่นอันนี้คือเป็นสาวสาวทำงานไปเลยอะดูดิ
ดูเด็ก
เอ้ยเนี่ย
ดูเรียบหรูนิดนึง
ๆเออไม่น่าเชื่อว่าการทำพาสปอร์ตจะเปลี่ยนคนได้
เออ ดูดีดูดีดูดี เฮ้ยได้ได้ได้ลุคเนี้ยได้ โอเคเลยเออหนึ่งสองอ่าโอเคส่วนผมก็ นั่นแหละครับได้นี้ใหม่โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยเนาะ
ปะ
ไป ทุกคน happy ดีใจจัง
ส่วนผมก็อยากได้แว่นแต่ไม่มีตังค์
อ๋อตัง
สามร้อยห้าสิบ
ตังมี
แต่ไม่ใช้
แต่ไม่ใช้
ใช่
อืม เห็นบอกว่าเตรียมเตรียมซื้อกองเนี่ย เหลืออีกเท่าไหร่
แล้วสี่พัน
เหลือโอ้ กล้องห้าพันเหลือสี่พัน
กล่องชุดห้าพันเหลืออีกสี่พัน ทีนี้น้ำบอกเหลือตั้งสี่พัน
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเปิดเทอมน่าจะทันนะ ทัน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  โอเค วันละร้อยน่าจะทันอยู่ เงียบไปเลย
เรามาอยู่กันหน้าร้านน้ำลำไยนะคะ สมัยเนี้ยน้ำลำไยก็แตกต่างจากสมัยเราเนาะเดี๋ยวนี้เขามีน้ำลำไยที่เขาให้เนื้อโคตรจะเยอะนะคะ ไม่ใช่เยอะอย่างเดียว
มันเป็นเทรนด์เป็นเทรนด์
โคตรจะเยอะใช่
เป็นเทรนด์นะ
ก็เลยเนี่ยบอกว่าเนี่ยมุกมันอร่อยดี มุกก็เลยจะลองบ้าง
อืม
ตักเนื้อตักเนื้อ สมัยเราไม่มีนะพี่เนาะ
โอ้โห
สมัยเราให้ให้ลำไยแค่สามเม็ดเอง
พี่พี่มาขายช่วยเพื่อนปะเอาร้านพี่ปะ
ไม่ครับร้านพี่สาวครับ
ผมว่าแล้ว
ทำไมอ่ะ
ร้านพี่สาว
ครับขอบคุณมากครับ
มี
เหรอ
อ่าไม่มี
ละคราวที่แล้วใครใครใครขายเนี่ย
อ่าใครสักคนหนึ่ง
มันเหมือนมันเหมือนกินลำไยสดเลย
หอมไหม มันจะมีกลิ่นหอมแบบว่า บอกไม่ถูกอะแต่แต่เขาเลือกสายพันธุ์พวงทองมั้ง
ปกติ ปกติถ้ากินน้ำลำไยตามแบบแก้วละยี่สิบห้าสามสิบบาทมันจะเป็นกลิ่นแบบ
อีกกลิ่นหนึ่งเนาะกลิ่นออกไปทางหวานๆหน่อยนึง
ใช่ ใช่อันนี้มันจะเหมือนเรากินลำไยลูกสดๆน่ะ
ใช่
ที่เราซื้อ
อืม
มันจะมีกลิ่นของลูกมันด้วย
มา
อ๋อถ้ายี่ห้ออื่นไม่สด
ไม่ใช่ยี่ห้ออื่นแต่ว่าเขาบอกเมื่อกี้หนูมาซื้อ เขาบอกว่าเขาต้มสดๆนะ เขาจะไม่ต้มค้าง
อ๋อ
ไม่เขาไม่ได้เอาลำไยลำไยอบแห้งอ่ะมาต้มเขาต้มลำไย
วันหนึ่งเพราะมันจะเสีย
เอาลำไยที่
ที่เขาปอกแบบสดๆมันก็เลยกลิ่นคนละกลิ่นกันเลย
ออกสดๆอ๋อเข้าใจละ อ๋อ